ไทยค่ะพี่
มาจากที่ไหนครับ
มาจากหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่
ค่ะ
มาสองท่านด้วยกัน
สาม
สาม
มีลูกสาวมาด้วยค่ะ
สาวมาด้วย
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบินกลับนะ กลับเครื่องพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ
มาหาหลวงพ่อกี่ครั้งแล้วครับ
อืมมา
ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วค่ะ
นับไป ใช่ไหม
ค่ะ
มาเข้าพิธีแปรธาตุเสริมดวง
ใช่ค่ะ
อ่
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่
าแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดี ดีขึ้นน่ะค่ะพี่ ปกติคือเราก็เปิดร้านอาหาร แล้วก
อ๋อ็ ร้านอะไรพูดได้นะครับ
ร้านตาชั่งอีสานค่ะ
อ๋อครับ
กันเลยค่ะ
อยู่ใกล้สนามบินค่ะ
โอ้ง่ายเลยนะ
ง่าย
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ค่ะ ร้านอาหารตาชั่งอีสาน-ใต้
ครับ
ค่ะ
แล้ว มาเข้าพิธีแปรธาตุเสริมดวงแล้วกลับไปเป็นยังไงครับมีโชคลาภหรือว่าค้าขายดีขึ้นหรืออะไร
ค้าขายดีขึ้น ค่ะ
อ๋อปิดหูปิดตาไปเลยหรือเปล่าฮะ
คือ คือสังเกตตอน ตอนที่ก่อนจะมา แล้วก็เรากลับไปเนี่ย
ครับ
จังหวะที่เรา เราอยู่ที่นี่ตอนที่มาแปลธาตุเสริมดวงอะค่ะ
ครับ
ทำพิธีเนี่ย แล้วก็ทางนู้นก็น้องอะไรก็ทำอยู่
ครับ
แล้วก็พนัก อ่า
อ๋อ
พนักงานทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นอะ
ครับ ครับ
ลูกค้าอะไร
อืมสังเกตเห็นได้เลยนะ
ค่ะ สังเกตได้
นะครับ มาถึงสี่ครั้งไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
ค่ะ
มาเครื่องตลอดเลย
ครั้งแรกมารถตู้
อ๋อเหนื่อย
เหนื่อยค่ะ
อืม
ตอนทำพิธีเสร็จแล้วอะค่ะ ก็แกก็จะเรียกเข้ามา แล้วก็
อ๋อ
มีอะไรก็
วัตถุมงคล
อ่า แกจะให้วัตถุมงคลกลับไปบ้านด้วยน้ำมนต์
เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้นำกลับไปด้วยนะครับ
ค่ะให้นำกลับไปด้วย
อืม นับว่า มาถูกทางอันนี้เราไม่ใช่งมงายนะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้งมงาย
เราก็พิสูจน์พิสูจน์ด้วยตัวเราเอง
จริง ๆแล้วไม่เคยรู้เลยนะพี่
ค่ะ
ไม่เคยรู้เลย
อ๋อ
แต่บังเอิญว่าพี่เขาอีกคนหนึ่งเนี่ย
ครับผม
เขาเคยมา
อืม
เขามาโดยบังเอิญเหมือนกัน เขามีเรื่องแบบไม่ ไม่สบายใจ อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนชวนมาอีกทีหนึ่ง
อืมครับ ครับ
แล้วจังหวะนั้นหนูก็ประมาณว่า ก็ บางเรื่องมีที่เราแบบ
ติดขัด
ค่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วจังหวะที่แกไป ไปหาเนี่ยประมาณว่า เออ ชวนมาบอกว่า เออ ไปวัด อ่า ที่สมุทรสาครไหม ก็ถามว่า เออ วัดอะไรอะ พี่เขาบอกว่าวัดสุขารามบางขุนเตี้ย เขาบอกว่าไป จริง ๆ แล้วไม่ ไม่ได้รู้ด้วยว่า เออ ทำอะไรตรงนี้ แต่ที่มาเนี่ยอยากมาวัดพี่ ก็เลยบอก อืม ไป แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มายังไง อะไรยังไง แล้วแกบอกว่า ไปไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนเวลาเขาพูดกับเราเนี่ยพี่ เรายังไม่รู้หรอกว่ามาทำอะไรบ้าง แต่เรามาด้วยอยาก
อืม
อยากจะมาวัดไงพี่
อืมเพื่อความสบายใจ
ทีนี้ ค่ะ ใช่ แล้วทีนี้พอมาปุ๊บตรงเนี้ย มาเห็นว่า เออ แปรธาตุเสริมดวง อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่า อืม อยากทำอะ ก็เลย ก็เลยทำ แล้วก็ครั้งแรกมารถตู้ แล้วเที่ยวหลังมาก็มา มาเครื่อง ก็มา
รวยขึ้น
<laughs> ดีขึ้นอ่ะพี่
ดีขึ้น ดีขึ้น
ครั้งต่อไปก็เหมาลำมาเลย
ดีขึ้นค่ะ
นะ วันนี้
<laughs>
ต้องขอบคุณคุณไพรแล้วก็คุณไก่
ค่ะ
นะ ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับของท่านผู้ชมที่ชมรายการของบิ๊กแอ๊ดอยู่ขอให้กลับไปแล้วโชคดีอีกนะครับ ยังไงก็โชคดีแล้วฮะให้โชคดีมากๆยิ่งๆขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สาธุ
ค่ะ
ผม
<laughs>